ไหน คุณลองบอกมาสิว่าคุณอ่ะจะใช้วิธีไหนไล่ภรรยาคุณ
ใช่ครับนั่นมันแต่ก่อน แต่ตอนเนี้ยพลอยเปลี่ยนไปเป็นคนหน้าเงินไปแล้ว ผมได้คุณมาเป็นเมียเนี่ย เวรกรรมกรรมจริงเลย
นี่คุณ ฉันได้ยินว่าพนักงานทุกคนอ่ะเขาได้เงินโอทีกันหมดแล้วไหนเงินโอทีเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณหุบปากแล้วกลับบ้านไปเลยนะอย่ามาทำผมขายขี้หน้าตรงนี้
คิดว่าฉันอยากจะอยู่ในไม่ไงตรงเนี้ยฮะ
งานนี้เป็นยังไงบ้าง โอเค อาชีพของพี่ที่ยังอยู่
ไม่คุณเป็นเมียเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่งั้นฉันจะตะโกนบอกทุกคนว่าคุณอ่ะมันเป็นผัวเฮงซวย
วันวันทำอะไรเป็นบ้างนอกจากเรื่องเงินเนี่ยผมทำงานเหนื่อยๆกลับบ้านไปอ่ะกับข้าวดีๆคุณก็ไม่ทำให้ผมกินเลยสักมื้อ ผมได้คุณมาเป็นเมียเนี่ย เวรกรรมกรรมจริงเลย
นี่คุณ
ถ้าผมรู้ว่าคุณจะเป็นแบบเนี้ยผมไม่ทำคุณมาเป็นเมียหรอก
นี่คุณ
มีเรื่องอะไรกันเนี่ย เออาร์โวยวายเสียงดังถึงข้างในเลย
สวัสดีครับผู้จัดการโชว์
ผู้จัดการมาก็ดีละลูกน้องผู้จัดการเนี่ยแต่งงานกับฉันมาตั้งสองปีละฉันขอเงินแค่เนี่ยทำมาเป็นจะมาทำลายร่างกายฉัน
อย่าไปฟังมันนะครับผู้จัดการ คิดแต่เรื่องเงินจนเป็นบ้าไปแล้ว
พอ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  คุณรอผมแป๊บนึงนะผมมีเรื่องคุยกับอาร์มนิดนึง
อย่าไปสนใจเมียผมเลยนะครับมันก็เป็นคนงี่เง่าแบบนี้แหละ เดี๋ยวไล่มันกลับไปเอง
ไหน คุณลองบอกมาสิว่าคุณอ่ะจะใช้วิธีไหนไล่ภรรยาคุณ ตลอดระยะเวลาสองปีที่คุณกินอยู่กับภรรยาคุณมา ผมว่า คุณยังไม่รู้จักความหมายของการใช้ชีวิตคู่ ใช่อยู่ ผมอาจจะไม่รู้จักภรรยาคุณมากพอแต่ผมเชื่อว่าภรรยาคุณอ่ะเป็นคนที่อ่อนโยนแน่นอน
ใช่ครับนั่นมันแต่ก่อน แต่ตอนเนี้ยพลอยเปลี่ยนไปเป็นคนหน้าเงินไปแล้ว ถ้าผมรู้ว่าพลอยจะเป็นคนแบบเนี้ยผมไม่เอามาเป็นเมียหรอก
ผมคิดว่าภรรยาคุณอ่ะไม่ใช่คนแบบนั้น แต่เป็นเพราะการกระทำคุณไม่ใช่เหรอที่ทำให้ภรรยาคุณเปลี่ยนไป
พี่ชงคะ
ที่รัก คุณมาได้ไงเนี่ยคุณกำลังท้องกำลังไส้อยู่นะที่เนี่ยมันอันตราย
ฉันก็เอายามาให้คุณไงคะ ก็เมื่อกี้ฉันคุยโทรศัพท์กับคุณอ่ะ ฉันได้ยินเสียงคุณเหมือนจะเป็นหวัดเลยนะคะ ฉันก็เลยเป็นห่วงเอายามาให้
หวัดแค่นี้เองทำอะไรผมไม่ได้หรอกผมอะผู้ชายออกสามศอก แต่ถ้าผมเป็นหวัดจริงๆอะผมเองอะกลัวไปติดคุณมากกว่า
คุณคะมันไม่ติดกันง่ายขนาดนั้นหรอก
ยาเนี้ย ผมว่า น่าจะให้อาร์มกินมากกว่า
ยาเนี้ยกินได้หลายคน คุณก็กินไว้ด้วยสิคะ
ด้วยจ้ะ
ค่ะ อ้าว เธอก็มาดูสามีเธอเหมือนกันเหรอ ผู้ชายอะก็แบบนี้แหละนะ ห่วงแต่งานไม่ดูแลสุขภาพตัวเองเลย
อาร์ม จำเอาไว้เลยนะการแต่งงานอ่ะไม่ใช่จุดจบของความรักแต่เป็นการเริ่มต้นของความรับผิดชอบที่จะตามมาต่างหาก ผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อได้สามีที่ดี ผู้หญิงอ่ะ จะเริ่มเปลี่ยนไปก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ความรักความห่วงใยจากคนที่เขารัก ผมก็ยังเชื่อว่าภรรยาคุณเป็นคนที่อ่อนโยนและรักคุณมากคุณเลยเลือกมาเป็นคู่ชีวิต การที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอ่ะสิ่งแรกเลยที่ขาดไม่ได้ คือการไว้ใจซึ่งกันและกัน
ที่รักคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่คิดเลยว่าคุณจะทำงานเหน็ดเหนื่อยขนาดนี้เพื่อครอบครัวของเราอะ แล้วที่คุณพูดมา มันก็จริงอะค่ะ ฉันเป็นภรรยาที่ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่หรอก คุณไม่ผิดหรอก ผิดที่ผมมากกว่าที่ไม่เคยบอกคุณเรื่องโอทีเลย ต่อไปเนี่ย เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาจากการทำงานอ่ะ ผมให้คุณดูแลนะ
มันต้องแบบนี้สิ ชีวิตคู่อ่ะ ผู้ชายไม่สามารถรู้ความรู้สึกของผู้หญิงหรอกนะ ผู้หญิงอ่ะก็ไม่สามารถรู้ความกดดันของผู้ชาย ถ้าต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันชีวิตคู่ถึงจะไปได้รอด ไปที่รักเรากลับบ้านเถอะ
ค่ะ
อ๋อแล้วอย่าลืมกินยาล่ะ
ที่รั ฉันขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรหรอก
คุณทำงานเหนื่อยไหมเนี่ยดูสิ
ไม่มีอะไรเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไป